ฮัลโหลยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tamm Jai Channel ทำทุกอย่างตามใจแล้วอยู่กับนัทเองนะจ๊ะ วันนี้จะมาทดลองผลิตภัณฑ์ใหม่นะคะ Line Fit Me นั่นก็คือ Fit Me Poreless Matte ตัวนี้นะคะ มี เอส พี เอฟ ยี่สิบสอง ด้วยนะทุกคนก็ เป็นรุ่นที่พัฒนามาจากน้อง Fit Me คนเก่าคนดีนะคะ ถ้าอยากรู้ว่าน้องคนใหม่คนนี้นะคะ แบบสามารถที่จะเบลอรูขุมขนได้จริงหรือเปล่านะคะ แล้วมันจะอยู่กับคนหน้ามันเนี่ย จะอยู่ทนอยู่นาน อยู่นานแล้วก็อยู่ทนมากมายแค่ไหนนะคะ ก็ไปดูกันได้เลยนะคะ Mayberlline Fit Me ออกใหม่นะ เป็นรุ่นของ Matte Poreless นะคะ อันนี้นะสั่งมาสองสีเนื่องจากสีแรกเนี่ย สั่งมาผิดนะคะ กะผิดเบอร์ไปนิดนึงนะ ก็เลยก็เลยขาวเวอร์ ช่วงนี้ก็แทนขึ้นนะคะ อ่ะ ว่ากันไปเนาะ แล้วก็จะเป็นเนื้อแบบนี้เดี๋ยวจะ บีบให้ดูนะ เนื้อบีบไปแล้วไม่ได้เหลวเป็นน้ำนะคะ ถ้าเทียบกับเบอร์อันเก่าเนี่ย อันเก่านะก็มีเอ่ออยู่หลายขวดนะคะ เนื่องจากซื้อมาตอนที่ แบบผิวแทนมากๆเนาะ ก็จะมีอยู่หลายสีอยู่นะ รุ่นเก่าเนี่ยก็ค่อนข้างนานมากนะ เดี๋ยวจะ ลองเทให้ดู เห็นไหมรุ่นเก่าเนี่ยจะไหลเลยเนาะ แล้วก็อันนี้สีคนละโทนมันก็เลยจะมีความแตกต่างกันนิดของ อ่ะ ให้ดูเนื้อนะคะ เดี๋ยวจะเกลี่ยให้ดู เป็นความเกลี่ยง่ายนะคะ นุ่มลื่น สีหนึ่งหนึ่งแปดเลยนะว่าโอเคกับผิวแล้วนะคะ ในช่วงที่แทนขึ้นนิดหน่อยแบบนี้ก็ดีมากๆเลยเนาะ ส่วนสีหนึ่งหนึ่งศูนย์เนี่ย เดี๋ยวเราจะสวอชสีหนึ่งหนึ่งศูนย์ให้ดูนะคะ สีเนี่ยหนึ่งหนึ่งแปดเนี่ยใครผิวประมาณนั้นก็คือ ก็คือได้นะ หนึ่งหนึ่งศูนย์นะคะ หนึ่งหนึ่งศูนย์นะ เดี๋ยวจะเทหนึ่งหนึ่งศูนย์ให้ดูว่ามันขาว จะประเฮขนาดไหน นะจ๊ะ อ่ะ น้อยๆลูก พอขาวมาก นิดเดียวเห็นผล นี่นะคะ เดี๋ยวจะเกลี่ยให้ดู ถ้าน้อยๆเกลี่ยไปมันก็โอเคอยู่นะ เออ ถ้าน้อยๆอ่ะ แต่คือหน้าเรามันน้อยๆไม่ได้ไงนึกออกไหม มันต้องไปแบบ <laughs> เต็มที่ลูก เพราะงั้นก็ ตัวเดียวๆไม่ผ่านนะคะ แล้วก็จะเอาไปผสมผสม เดี๋ยวจะบิวให้ดูอีกก็ได้ ว่ามันขาวขึ้นมากแค่ไหนนะ ก็คือขาวมากๆนะ ก็เป็นคนที่ไม่ได้แทนนะ ไม่รู้สึกว่าตัวเองเป็นคนผิวแทนเลยตอนเนี้ย แต่ว่าอันเนี้ยก็คือขาวมากๆนะคะ โอเคนะ ถ้าซื้อไว้เอาไว้ผสมกับสีที่ตัวเองซื้อผิดอื่นๆนะคะ หรือว่าทำให้สีรองพื้น ที่มีอยู่เนี่ย มันอาจจะดูแมทขึ้นเนี่ย อันนี้ก็น่าจะเป็นตัวเลือกที่ดีนะ สีสีอ่อนเนี่ย อ่ะ อ่ะ ด้านนี้นะ เห็นไหมมันกลืนไปกับผิวแล้ว ให้สัมผัสที่ แบบ matte อะให้มันรู้สึกเหมือนเป็นแป้งๆนะคะ อืม จับแล้วก็นุ่มลื่นคุณสมบัตินะคะ มีความให้การปกปิดที่ปานกลางนะคะ แต่ว่าว่ามันก็สามารถบิวได้เนาะสบายผิวมีน้ำหนักเบา แล้วก็มี mattifying clay นะคะ หรือว่ามีโคลนจากธรรมชาติเนาะ ช่วยดูดซับความมันได้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ สามารถเบลอรูขุมขนได้นะคะทำให้ผิวหน้าเนี่ยรู้สึกว่าเป็นผิวแบบธรรมชาติเนาะสวยแบบธรรมชาติอะไรอย่างนี้นะอะวันนี้เราจะไม่ใช้คอนซีลเลอร์นะคะ ก็จะใช้น้องคนนี้อันเดียวเนาะ เห็นไหมมันกลืนไปกับผิวนั้นมากเลยนั้นสีหนึ่งหนึ่งแปดเนี่ย ทีแรกคิดว่าสีหนึ่งหนึ่งแปดมันจะแบบมันจะเข้มมากใช่ไหม แต่ว่ามันก็ไม่ได้เข้มมากขนาดนั้นนะ ไม่ได้เข้มเลยแหละเอาจริงๆอะ ถ้าดูแล้วใครผิวประมาณนั้นก็ เนี่ยแหละนะ เนี่ยเลยนะคะ ลองไปดูได้ แต่ว่าสีที่มันแบบในในเคาน์เตอร์ที่แบบเอ่อห้างบูธวัตสันหรือแบบตามบิ๊กซีหรืออะไรเงี้ย ส่วนใหญ่เขาจะเอาสีเบอร์ที่มันแบบเริ่มที่หนึ่งร้อยยี่สิบอ่ะ ซึ่งสีเราอะร้อยยี่สิบอะผิวนั้นมันไม่ได้นะคะ อยากจะให้แบบร้านเหล่านั้นนะ เอาสีแบบอ่อนๆลงมาบ้างนะคะ <laughs> เราจะได้ไปลองได้เนาะเออ อืม อันนี้นะคะก็บอกว่ามันเป็น normal to oily skin นะคะ ก็แน่นอนอยู่แล้วเนาะว่าเขาแบบจะคุมความมันอะไรอย่างเงี้ย ถ้าให้คนผิวแห้งใช้มันก็ว่ามันไม่เหมาะนะ นี่นะลงไปบางๆแค่ครั้งเดียวเองนะทุกคน ในกล้องเห็นความต่างหรือยังไม่รู้นะ แต่ว่าในกระจกเนี่ย เห็นแล้วนะคะ หนึ่งคือเรียบเนียนขึ้นนะคะ นี่นั้นลงบางกว่าที่ใช้ปกตินะ ก็คือเรียบเนียนขึ้นนะคะ แล้วก็สีผิวก็สม่ำเสมอมากขึ้นเนาะ แค่นี้คือแบบผิวสวยเลยทุกคน แค่นี้คือแบบ ถ้าถ้าหน้าไม่มีแบบรอยสงครามอยู่อะนะ หรือว่ามีแบบเบาบางอะก็คือแบบ มันจะดีมากทุกคน แบบผิวดีมากอะตัวแบบของจริงคือผิวดีมากนะคะ แล้วทาไปนะทุกคนมันก็รู้สึกสบายผิวมากๆเลยนะ มันไม่รู้สึกว่ามันหนัก ไม่รู้สึกว่ามันเหนอะ ไม่รู้สึกอะไรเลยนะคะ แต่นั้นเป็นคนหน้ามันมากๆนะ ถ้าใครไม่รู้ว่ามันมันขนาดไหนใช่ไหม ลองไปดูความมันตอนที่นัทเคยลองคลิป เอ่อ ก็จะลองทิ้งไว้ข้างบนตรงนี้ นะคะ หรือตรงนี้ <laughs> สักที่หนึ่งนะคะ ที่เคลมไว้ก็คือเบลอรูขุมขน แล้วก็ควบคุมความมันเนาะหนึ่งฝั่งไปแล้วบางๆนะคะ รู้สึกว่ามันผิวดีขึ้น แต่เนื่องจากว่าจะไม่ใช้คอนซีลเลอร์นะคะ ขอเพิ่มไปอีกเนาะ คือถ้าเกิดว่าวันไหนใช้คอนซีลเลอร์นะคะ แค่นี้คือรู้สึกว่ามันเป็นผิวที่ดีแล้ว แบบ ความชั่วร้ายอื่นๆแล้วก็จะใช้คอนซีลเลอร์กลบนะ แต่อันนี้มันมันไม่น่าจะได้ ก็ทาอีกข้างนึงไปเลยเนาะ เนื่องจากว่า เราไม่มีเวลาแล้ว กี่โมงแล้วไม่รู้แล้วว่าเราไปสายแล้ว อืม เมื่อกี้เห็นรอยแดงไหมทุกคน มันดีขึ้นนะ อืม มันรู้สึกว่ามันแบบ ช่วยชวาหายไปแล้วมันก็ผิวมันก็นวลเนียนนะคะ รู้สึกว่ามันแบบ ได้ผิวที่ สวยแบบ ธรรมชาติอะเออ แล้วมันก็น้ำหนักเบาแล้วเรารู้สึกว่ามันไม่หนักเลย อ้อที่สำคัญนะคะ <laughs> ลืมลืมเขามีสารที่ไม่อุดตันรูขุมขนด้วยนะคะ ไม่ทำให้เกิดสิวเนาะ ก็ประมาณนั้นเนาะทาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ประมาณสองรอบเนาะ อืม อืม ให้ดูรูขุมขนก่อนนะคะ ของผิวนะคะ ก็รู้สึก matte นะ matte แต่ว่าไม่ใช่ matte แบบ แบบแห้งแคระหรือว่าหน้าแบบ ไม่ไหวแล้วอะไรอย่างเงี้ยรอบปากที่มันแบบแห้งๆมันก็ยังรู้สึกไม่ไม่เป็นไรอยู่นะคะ ก็ยังโอเคอยู่ ส่วนหน้าเนี่ยก็คือแบบ ไม่มีความมันแบบหนึบๆอะไร เลยนะทุกคน แบบมันรู้สึก matte กว่ารุ่นก่อนมากๆนะคะ แต่ว่า matte ที่สบายผิวเนาะ พูดอย่างนี้ดีกว่า วันนี้นะก็จะไม่ทาแป้งฝุ่นนะคะ เดี๋ยวขอไป เดี๋ยวขอไปแต่งหน้าที่เหลือก่อนนะ แล้วก็จะกลับมาเจอกันอีกทีนะคะ โอเคมาแต่งหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เป็นลุคของวันนี้อ๋อบอกเวลาบอกเวลาเดี๋ยว ตอนนี้นะคะ สิบโมงสิบแปดนาทีนะคะ สิบโมงสิบแปดนาทีเนาะ เดี๋ยวนั้นก็หรือว่ายังไงเดี๋ยวจะมา check up อีกทีเนาะ อ่ะ ตอนนี้นะคะ ตอนนี้ ไม่ได้ทาแป้งนะทุกคน มันก็รู้สึกว่า เอ่อ ไม่เหนอะหน้านะคะ ไม่หนัก ไม่เหนอะ ทาไปสองรอบเนี่ยก็โอเคเลยนะคะ ผิวแบบที่มันแบบ อืม ให้ดูผิว อืม ทีแรกเนี่ยผิวนะมันจะมีแบบรอยเยอะมากนะคะ อันนี้มันก็แบบพอไกลๆมันก็โอเคขึ้นเนาะ อืม เรื่องรูขุมขนเนี่ยเบลอได้ดีนะคะ ตอนนี้ก็ยังสวยนิ้งอยู่นะคะ แต่ว่า เออ มันแคร็กง่ายมากนะคะ มันตกร่องตรงเนี้ยง่ายมากนะคะ มันอาจจะเป็นเพราะมันแห้ง และความยืดหยุ่นยืดหยุ่นมันก็เลยน้อยนะ ก็เดาแต่คิดว่าอาจจะใช่ อืม เนี่ย ปกติแล้วถ้าเกิดว่าไม่ได้ทาแป้งเนี่ย ตรงนี้มันจะไม่ค่อยขึ้นนะคะ ตรงนี้มันจะไม่ค่อยขึ้น แต่อันเนี้ยขึ้นแล้วนะทุกคนก็ ประมาณนั้นนะคะ เดี๋ยวก็จะมา check up อีกที ฮัลโหล check up นะคะสามชั่วโมง ประมาณสามชั่วโมงแล้วตอนนี้ประมาณบ่ายโมง ประมาณบ่ายโมงสิบแปดนาทีนะคะเอาแล้วลืมเอาโทรศัพท์ออกมา <laughs> นั่นแหละตอนนี้ประมาณบ่ายโมงสิบแปดนาทีนะคะ ผิวก็รู้สึก มันขึ้นนะคะ จริงๆก็มีความมันทุกคนก็เห็นได้เนาะแล้วก็ ส่วนรูขุมขนเนี่ยมันก็ยังดีเหมือนเดิมนะ มีความตกร่องนิดหน่อยเนาะ อืม นั่นแหละเดี๋ยวตอนเย็นมาอีกทีเนาะโอเคกลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ ก็ใช้เวลาไปนานมากๆเลยก่อนอื่น แจ้งเวลาก่อนเนาะตอนสองทุ่มห้าสิบเอ็ดนาทีนะคะ ก็ ประมาณสิบเราเราแต่งไว้ตั้งแต่ตอนประมาณสิบโมงสิบแปดใช่ไหมสิบโมงสิบเอ็ดโมงเที่ยงบ่ายหนึ่งบ่ายสองบ่ายสามสี่โมงห้าโมงหกโมงทุ่มสองทุ่มผ่านไปสิบชั่วโมงกับอีกสามสิบสองนาทีเนาะ อ่ะสิบชั่วโมงสามสิบสองนาทีเป็นยังไงบ้าง ก่อนอื่นนั้นนะคะ ที่เคลมว่า poreless นะคะ เบลอรูขุมขนได้จริงนะคะรูขุมขนเนี่ยยังดีอยู่นะคะยังไม่ได้แตะอะไรเลยก็คือยังดีอยู่หน้ายังไม่ได้ซับมันยังไม่ได้ใช้ยังไม่ได้เช็ดหน้าอะไรใดๆทั้งสิ้นนะทุกคนมันก็ มันก็มีแบบเครื่องสำอางที่หลุดลอกไปเพราะว่าแมสนิดหน่อยนะคะ รู้สึกว่าความ ความแบบความแมตต์ตั้งแต่ตอนแรกอะมันหายไปนะทุกคนด้วยความที่หน้าระดับมันมันมากๆนะคะเพราะฉะนั้นตอนเนี้ยมันก็มีความมันอยู่พอสมควรมากๆแล้วนะทุกคน อืมไม่รู้ว่าจะเห็นไหมเนี่ยมันมันเริ่มเริ่มเริ่มแล้วนะคือถ้าเกิดว่านัทไม่ได้มาทำการทดลองนะคะแล้วก็จะเซตด้วยแป้งใช่ไหมแล้วก็จะสามารถซับมันระหว่างวันได้นะคะ เมคอัพมันก็จะดูสวยสลดงดงามมากกว่านี้นะทุกคนแต่ในกรณีนี้ก็คือไม่ได้เซตแป้งแล้วก็ ไม่ได้ซับหน้าอะไรใดๆนะคะก็คือยังสวยอยู่เมคอัพทั้งหมดยังติดอยู่กับผิวยังไม่มีส่วนไหนที่มันหลุดลอยออกมาจะมีบางส่วนที่บอกไปแล้วว่าใส่แมสนะคะมันถูออกไปนิดหน่อยตรงนี้เราจะไม่นับเนาะนั่นแหละ เรื่องของการตกร่องนะคะก็คือ หลังจากที่หน้ามัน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 มาเรื่อยๆนะมันก็แบบเหมือนกับกลืนไปนะคะกลืนไปก็คือ ร่องตรงเนี้ย มันก็ไม่ค่อยเป็นแล้วนะคะมันเออจากตอนเช้าเนี่ยพูดพูดพูดนิดๆหน่อยๆอ่ะมันก็จะขึ้นแล้วเพราะว่ามันแบบ มันเป็นเหมือนแป้งแป้งอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแบบพอทาไปแล้วมันเซตตัวเนี่ยเขาก็จะกลายเป็นแบบผิวสัมผัสเหมือนแป้งใช่ไหมมันก็เลยทำให้เกิดร่องรอยได้ง่ายนะคะแต่ว่าพออยู่ไปแล้วเนี่ยน้ำมันมันออก <coughs> น้ำมันในผิวมันออกนะมันก็รู้สึกว่ามัน รู้สึกว่าผิวมันก็ไม่ได้แบบเป็นร่องลึกอะไรขนาดนั้นนะ มา ซับมันนะคะ มาลุ้นกันว่ามันจะกี่แผ่น แต่ว่าเห็นแล้วว่ามันแบบ เริ่มเริ่มขนาดนี้นะว่ามันก็ยังไงมันก็น่าจะประมาณ สองสาม แผ่นนะ ไม่น่าจะแบบ คุมมันได้ว้าวอะไรสำหรับนั้นนะมันก็คงไม่ได้แบบว่าโฮ้ยคุมมันอยู่อะไรอย่างเงี้ยมากมายนะ มันก็ไม่ได้หวังอะไรมากเป็นพิเศษ แต่ว่า ทีแรกอะมันทามาแล้วมันแบบ มันเป็น มันเป็นแบบแมทไปเลยเงี้ยโหยตื่นเต้นอะ อืม <laughs> มันซ้อนกันอยู่สองแผ่น ก็ว่าทำไมมันไม่ซับ มันไม่ซึมออกมาสักทีหุยนึกว่าข้างซ้ายมันแบบมันน้อยกว่าข้างขวา <laughs> งงจ้า ปรากฏมันซ้อนกันอยู่สองแผ่น บ้าจริง บ้าจริง แอบให้ความหวังเรา นี่คือความมันแบบเรียลไทม์นะคะ ที่หน้าผากเนี่ย นี่เลย ซับทั้งหมดแล้วเรียบร้อยนะคะ ซับออกมาได้สี่แผ่นเต็มๆนะคะ อืม เห็นแป้งติดใช่ไหม เนี่ยแป้งมันก็ติดออกมาประมาณนึงนะคะ ทุกอันมันก็เป็นแบบนี้หมดเนาะ สี่แผ่นนี่คือถือว่ามันมากนะ มันมาก แต่ว่าก็คือปกติเนี่ย ถ้าหน้าปกติ ก็จะเป็นประมาณสามแผ่นนะคะ ซึ่งถ้าถามว่าคุมมันกับนัทไหม เรื่องนี้ก็ไม่ตอบโจทย์นะ ไม่ตอบโจทย์นะนะคะ แบบไม่ ไม่ตรงเคลมกันนะละกัน เรื่องรูขุมขนเนี่ยตอบโจทย์นะคะ ตรงเคลมมากๆเลยเนาะ อืม ถ้าเกิดว่าใช้ร่วมกับแป้งฝุ่นนะคะ น่าจะดีขึ้นเนาะ วันหลังจะมาลองแต่งแบบว่า full face โดยใช้แบบ Fit Me นะคะ ก็เดี๋ยวรอดูก็แล้วกันเนาะ ส่วนวันนี้นะวันนี้นะคะ ซับมันไปแล้วหน้าหายมันแล้วเห็นใช่ไหมอ่ะ จ้ะจ้ะหน้าไม่เงาไม่เลื่อมแล้วนะคะ ก็คือพอซับมันออกไปแล้วเนี่ย หน้าก็แมทเหมือนตอนเช้าที่เพิ่งเริ่มถ่ายนะทุกคน อืม แล้วทุกอย่างก็ยัง ทุกอย่างก็ยังสวยอยู่ทุกคน โอเคคิ้วมันอาจจะหลุดลอกไปนิดหน่อยนะคะ นั่นแหละในส่วนที่ซับมันไปแล้วนะคะ ตรงตกร่องนี้ก็ไม่มีนะคะ ตรงตกร่องนี้ก็ไม่มีนะคะ นี่นะคะน้อง Fit Me Matte Poreless จาก Maybelline ขวดนี้นะคะ ก็คือนั้นให้ผ่านนะคะ เพราะว่ามันให้ความรู้สึกบางเบาเกลี่ยง่ายนะคะ แล้วก็เบลอรูขุมขนได้จริง ถึงแม้ว่าระยะเวลาผ่านไปเนี่ยนะเป็นคนหน้ามันมากนะคะ แบบเออมันอาจจะแบบมันออกมาบ้าง ซึ่งทุกคนต้องเข้าใจกันตรงนี้นะคะว่าไม่ใช่ว่าเออรองพื้นเนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นแบบ mattifying clay แต่ว่ามันจะ long lasting ตลอด all day all night จริงๆอ่ะ มันเป็นไปไม่ได้นะคะ เพราะว่าเราอ่ะผลิตน้ำมันตามธรรมชาติอย่างสม่ำเสมอ นึกออกไหมเออ เพราะฉะนั้นเนี่ยหน้าเรามันก็ต้องมีน้ำมันเกิดขึ้นมาเป็นธรรมดานะคะ ซึ่งน้ำไม่ได้หักอะไรเรื่องนี้นะ แต่ว่าถามว่าตรงเคลมไหมว่าแบบ เออ มันเป็นแมท แต่ว่ามันอาจจะ matte คือน้องเขาอะ matte จริงตอนทาทีแรกนะคะ แต่ว่าด้วยเวลาที่ผ่านไปแล้วนั้นก็เป็นคนหน้ามันเนาะ แล้วก็ไม่ได้ทาแป้งไม่ได้เซตแป้งอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นน้ำมันมันก็เกิดขึ้นได้อย่างที่บอกเนาะ ก็ประมาณนั้นการทดลอง
นั้น
สิบ ชั่วโมง สามสิบสาม นาทีของเราก็จบลงแล้วนะคะหวังว่าทุกคนจะชอบกันนะคะ แล้วก็ ฝากคลิปต่อไปด้วยนะคะ โดยที่นายก็ Fit Me อีกคนนึงนะคะ เอาผิดด้านนะจ๊ะ Fit Me อีกคนนึงนะคะ ก็เป็นรุ่นของ Poreless ที่ออกมาไม่นานมานี้เนาะ ว่ามันคุมมา สิบสอง ชั่วโมงจริงไหมกับคนหน้ามันขนาดนี้เนี่ย มันจะอยู่ไหมนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาลองกันนะทุกคน อย่าลืมกด subscribe ไว้ให้นะนะคะ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ เพราะว่ามันจะได้เตือนเวลาที่มีคลิปออกใหม่เนาะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้นะหน่อยนะคะ แล้วก็วันนี้ก็หมดแล้วจริงๆแล้ว ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย